เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้เป๊ะเลย ทีนี้เวลาเราทำอย่างเงี้ยเราให้ดูชัดๆก่อนนะครับ อันนี้จะหน่อสีทอง แล้วโคนเขาจะขาวนี่ อันนี้เราก็เห็นไหมครับ โคนจะขาวแล้วเป็นกำมะหยี่นะเนี่ยดูกำมะหยี่เลยเนี่ย ขาวเพละมาประมาณนี้ แล้วก็เวลาโดนแดดในนี้สังเกตอีกอย่างนี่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  ลุงจะชอบมองตามันจะดำๆมันไม่ดำปีหรอกแต่ว่าตามันจะดำๆเข้มๆ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมอยู่กับดงไผ่ เขาเรียกว่าสร้างไพรหรือว่าไผ่เลี้ยงลำหรือไผ่เลี้ยงหนักนะครับ อันนี้ปลูกอยู่ที่แปลงโนนห้อมครับ อันนี้เราแปลงเพื่อขยายขายพันธุ์นะครับนี่เลยจะปลูกห่างแค่ เม็ดหนึ่งครับ ไม่ถึงเม็ดดีนะ8-90 เซนนะครับ แต่ละกอแต่ละกอนะครับ อันนี้ปลูกจากเง่านะ อันนี้แม่มัน นี่แม่เห็นไหมครับ ยังไม่ได้ตัดออก นี่ก็แม่ดู ยังไม่ได้ตัดออกแล้วได้หน่อแล้วครับ1 2แล้วครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่คัดมาจากเมล็ดแล้ว อายุ9 ปี อันนี้ลุงคัดเองเลยนะครับ โชคดีของลุงคือจังหวะหนึ่งเนี่ยเราคัดไผ่ เลี้ยงหวาน ได้ไผ่ดกพิเศษมา แล้วก็ในคราวเดียวกันได้ตัวนี้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เรามาคัดแล้วปรากฏว่าเราไม่มั่นใจว่ามันปนกัน เราก็เลยต้องรื้อใหม่เลยรื้อใหม่ก็คือมาเอาโซนที่เรามันตรงนี้แหละ มันอยู่ในคันก็เลยช้าไปกว่าเขาประมาณ3 ปี แล้วก็อะไรรู้ไหมปรากฏว่าถูกต้องเลย ถ้าเราไปเอามั่วนะเราเจอแปลงของที่กระบินเนี่ยออกดอกไป3 กอ ก็คือแสดงมันมั่ว เราเลยไม่เอาเอาอันใหม่เลยที่มันไม่มั่ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ อันนี้เป๊ะเลย ทีนี้เวลาเราทำอย่างเงี้ยเราให้ดูชัดๆก่อนนะครับ อันนี้จะหน่อสีทอง แล้วโคนเขาจะขาวนี่ อันนี้เราก็เห็นไหมครับ โคนจะขาวแล้วเป็นกำมะหยี่นะเนี่ยดูกำมะหยี่เลยเนี่ยขาวเพละมาประมาณนี้ แล้วก็เวลาโดนแดดในนี้สังเกตอีกอย่างนี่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  ลุงจะชอบมองตามันจะดำๆมันไม่ดำปีหรอกแต่ว่าตามันจะดำๆเข้มๆมีโคนกำมะหยี่ขาวๆตัวนี้เนี่ยเอาไปทำบันไดแถบนี้นะแต่ถ้าเกินทางแถบอย่างอื่นเขาก็ใช้พันธุ์อื่นทำบันไดกัน แต่ว่าทางแถบปราจีนบุรีนี่ใช้ทำแคร่ทำบันไดคือพันธุ์นี้เท่านั้นใหญ่แล้วก็มีรูครับ ตัวนี้นะแล้วหน่อสีทองอ้าวอันนี้เห็นแล้วนะครับว่าตาดำๆแล้วหน่อล่ะ ไปดูกัน มีเจอหน่ออยู่เรื่อยๆครับนี่ ตรงไหนดีเนาะหน่อจะสีทองทอง นี่เจอแล้ว แต่ว่าถ้ายังแดดไม่จัดมันก็ยังไม่ได้ทองเป๊ะนะอันนี้ดูแล้วหน่อ ดูหน่ออันนี้หน่อยัง ไม่ค่อยจัดชัดเท่าไหร่ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่ มีอีกไหม มีมุมมุมนั้นนะทองทอง นี่แล้วก็เวลาเขาชูดขึ้นมาก็จะออกสีทองเลย มีตรงไหนอีกเนาะ อันนี้คือเราขุดย้ายกอมาแบบเขาเรียกว่ายกเบ้าเลย ยกมาทั้งกอเลย สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็พอมันมีอย่างนี้แล้วเนี่ย มีหน่อใหม่ออกมาแล้วสามสี่เนี่ย จริงๆ ถ้าเกิดเรา เขาเรียกว่ารอได้ เรายังไม่ต้องแต่งตอนนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการโชว์แล้วกัน แต่งออกสักหน่อยหนึ่ง ทำยังไงเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับ มาดูตรงนี้จ้ะ นี่เราแต่งอันนี้ออกแล้ว พวกที่ เห็นไหมครับ นี่ ออกก่อน นี่ มีทั้งเถาวัลย์อะไรเต็มไปหมด แล้วก็มีมดดำๆ เต็มไปหมดเลย แต่งออก เขาเรียกว่าแต่งกอนะ นี่ แต่งอย่างนี้ออก นี่ นี่ แล้วตัวนี้เสริมซะหน่อยหนึ่ง เห็นมีเฮียกุยชอบมาก เอาไปทำปิ๊บ ไปทำหน่อไม้ หน่อไม้ปิ๊บอ่ะ เขาบอกว่าปลูกตัวนี้อย่างหนึ่ง มันไม่ เวลาตัดหน่อเนี่ย หน่อไอ้แขนงมันเน่าออกไป มันไม่มีแขนงอ่อนๆ ขึ้นมาเต็มไปหมด แต่ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย งานเข้าเลยต้องมาแต่ง เราก็ว่าแปลกดีเว้ย ความดกแกก็บอกว่าไม่ขี้เหร่หรอก ดกดี เขาว่างั้นนะ นี่ อันนี้ก็กอนี้สวยมาก นี่ กอนี้สวยมาก นี่ อันนี้แต่งไปแล้ว กอนี้เราแต่งเรียบร้อยแล้ว แต่งนี่คืออันนี้แต่งแล้วนะครับ ก็คือเอาตอ เอาเหง้าเก่าอะเอาออกนะครับ เอาเหง้าเก่าออก เหลือไอ้ที่มันแอคทีฟไว้ นี่ สี่ ได้สี่แล้วครับ สวยๆ เลยนะครับ ลองดูที่หน่อสีทอง มาดูตรงนี้ครับ เดินมาดูครับ หน่อสีทองอยากให้เห็นชัดๆ เลย มีตรงโน้นเจอแล้ว นี่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่เนี่ย ปลูกไปทั่วไปหมด 30 กอได้ นี่ นี่ก็ตาดำๆ อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ทรงตรงเป๊ะ ทรงมันจะตรงดีตัวนี้ นะ นี่เจอแล้ว นี่ นี่ เนี่ยมาดูนี่จ้า ดูสีหน่อเขานี่ นี่ ต้องถ่ายจากมุมนี้เข้าไป หน่อสีทอง นี่ เนี่ย เดี๋ยวเราก็อีกพักเราก็จะตัดลำแม่มันทิ้ง นี่นะครับ เอาถ่ายภาพนิ่งไปด้วยก็ได้ นี่ครับ ไผ่สร้างไพร หรือไผ่เลี้ยงลำ หรือไผ่เลี้ยงหนัก หรือทางจันทบุรีเรียกไผ่คันร่มนะครับ อันนี้ชื่อวิทย์ของเขาก็คือไทลาโซคาลามัสเลี้ยงครับ เป็นตัวใหม่ของโลกเลยนะครับ ค้นพบโดยมีด็อกเตอร์สราวุธ สังแก้ว หน่อนี้ใหญ่มากนะครับ ดูดิ นี่ดูโคนอยู่บนเหลืองแล้วเห็นยัง ไล่ไปดูข้างบนเหลือง นี่แต่งออก วิธีแต่ง
อุ้ย หัก มันไม่เลื่อยเขาอ่ะ
เอา
รังมันมีรังอยู่เลย
นี่แหละ นี่ ครับ เดี๋ยวเอาเข้ามา หน่อสีทอง ออกมาจากเม็ดแล้ว 9 ปี เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ ตัวนี้คือตัวเศรษฐกิจตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราจะปลูกไผ่ใช้ลำเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ ที่คนปลูกกันใช้งานเยอะนะครับ ก็จะมีไผ่สร้างไพร ไผ่เลี้ยงนะครับ แล้วก็เลี้ยงสร้างไพร แล้วก็มีไผ่ซางหม่น ไผ่ตรง แล้วก็ไผ่รวก นี่นะครับ กระบวนการใช้ลำนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ